ด้อตงการมีอยอยๆการทุส่าทุสาการมีอะไรใช่เสารจะไม่ยมหุต่อห้องน้ำยอเนี่ยเนี่ยเนี่ย 那这评价差排的。 シナラシャシタでよ。だって夜の立ち疲れた。 哦，练了。你好。